คงจะดีไม่ใช่น้อยใช่ไหมคะ ถ้าเรากลายเป็นคนที่หวานจนใครๆก็อยากเข้าใกล้ หรือว่ามันคงจะสนุกขึ้นนะคะ ถ้าเรามันได้ทุกที่สนุกได้ทุกเวลาใช่ไหมคะ แต่ว่าเราคงจะต้องร้องไห้ค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่เค็มจนเกลือเรียกแม่ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแค่บุคลิกภาพของคนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ถ้าหวานมันเค็มแปรสภาพมาเป็นอาหารที่เรารับประทานเข้าไปจนเกินพอดีแล้วล่ะก็ต้องไม่ดีแน่ๆเลยนะคะ ร่างกายสุขภาพของเราพังยับเยินย่ำแย่จนกูไม่กลับแน่เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังทันนะคะ รีบกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ออยก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับออยยานวีคุปตาเวทิน และรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up ค่ะ วันนี้อยู่กับสาวหวานมันแต่ไม่เค็มนะคะ เอาละค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงคุ้นเคยกันมาแล้วนะคะว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารที่เรากินใช่ไหมล่ะคะ ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม เติมเต็มผักและผลไม้ค่ะ อย่าประมาทนะคะ เราเตือนคุณแล้วนะ อย่างโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ และโรคมะเร็ง สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการกินนะคะ การกินมากเกินความต้องการของร่างกาย การกินอาหารที่ไม่สมดุลก็คือกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป โดยเฉพาะการกินรสหวาน รสมัน เค็ม ที่มากจนเกินไปนั่นเองค่ะ วันนี้ Health Me Up จะมาชวนทุกคนมาเริ่มต้นเรียนรู้และทำความเข้าใจกับการกินหวานมันเค็มกันก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นจากการกินหวานก่อนเลยค่ะ แล้วอย่างนี้เราควรจะกินหวานแค่ไหนล่ะคะ ที่จะเรียกว่าพอดี อย่าลืมนะคะว่าน้ำตาล 1 กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ หรือว่าน้ำตาล 1 ช้อนชาให้พลังงานทั้งหมด 16 กิโลแคลอรี่ค่ะ ต้องบอกว่าอาหารหลายชนิดเนี่ยมีน้ำตาลแฝงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราควรกินน้ำตาลที่เติมลงไปในอาหารและเครื่องดื่มแต่น้อยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี โดยควรกินน้ำตาลไม่เกินวันละ 6 ช้อนชา หรือว่า 24 กรัมนั่นเองค่ะมาถึงเรื่องมันๆกันบ้างแล้วนะคะ กินมันในที่นี้หมายถึงน้ำมันหรือว่าไขมันค่ะ มีทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะคะ ได้แก่น้ำมัน ไขมัน กะทิ และที่มองไม่เห็นด้วยตาได้แก่ ไขมันที่แทรกอยู่ตามเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ ส่วนไขมันนั้นก็มีทั้งไขมันดีและไขมันไม่ดีค่ะถ้ากินไขมันมากเกินไป โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์นะคะ ผลเสียตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ไขมันอิ่มตัวพบได้ในน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันหมู น้ำมันไก่ค่ะ ส่วนไขมันทรานส์นั่นคือผู้ร้ายตัวฉกาจเลยนะคะ พบได้มากในเนยเทียม เนยขาว ที่มักอยู่ในอาหารจำพวกขนมขบเคี้ยว อาหารทอด อาหารจานด่วน เบเกอรี่ และครีมเทียมบางชนิดค่ะ แล้วเราควรจะกินมันๆแค่ไหนล่ะคะถึงจะพอดี อย่าลืมนะคะว่าไขมัน 1 กรัมให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ค่ะ ฉะนั้นแนะนำให้กินนะคะ แค่ไขมันแต่น้อยค่ะ โดยใน 1 วันนะคะ ควรกินไม่เกินวันละ 6 ช้อนชา หรือ 30 กรัมนั่นเองค่ะ และบางครั้งนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ช่วยให้เราลดไขมันลงได้นะคะ เช่น เลือกเปลี่ยนเมนูอาหารค่ะ อย่างเช่นที่เราเคยชอบกินไข่ดาวไข่เจียวที่ทอดผ่านน้ำมัน ก็เปลี่ยนมาเป็นกินไข่ต้ม ไข่ตุ๋น หรือว่าไข่ดาวน้ำแทนค่ะ ซึ่งจะได้คุณค่าของไขมันที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วการเลือกใช้น้ำมันให้เหมาะสมกับการประกอบอาหาร ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับชนิดของไขมันที่ดีต่อร่างกาย เช่น ถ้าเลือกใช้น้ำมันสำหรับทอด ก็ควรจะเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ แต่ถ้าน้ำมันสำหรับการผัดหรือว่าทำสลัดนั้น ก็ควรที่จะเลือกเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง คาโนล่ามะกอก อัลมอนด์ ข้าวโพด และดอกคำฝอยค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่มาทำความรู้จักกับความเค็ม ที่มาในรูปของเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์กันแล้วนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะว่าความเค็มที่มีผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราจะมาในรูปแบบของเครื่องปรุงรสต่างๆค่ะ มาในแบบของอาหารแปรรูป หรืออาหารสำเร็จรูป และขนมขบเคี้ยวต่างๆค่ะ อร่อยลิ้นเมื่อลิ้มลอง แต่ถ้ามากเกินไปมากเข้าบ่อยๆ จะทำให้เราเสี่ยงต่อสภาวะความดันเลือดสูง และโรคแทรกซ้อนที่จะถามหามาเช่นโรคหัวใจ โรคไต โรคอัมพฤกษ์อัมพาตหลักสำคัญในการกินเค็มนั่นก็คือใน 1 วันไม่ควรกินโซเดียมเกิน 2,000 มิลลิกรัมค่ะ หรือว่าเกลือไม่เกินวันละ 1 ช้อนชา หรือถ้าเทียบเท่ากับน้ำปลาก็คือไม่เกินวันละ 4 ช้อนชานั่นเองค่ะ เมื่อเราควบคุมการกินหวานมันเค็มได้แล้วนะคะ เรายังสามารถเติมเต็มด้วยผักแล้วก็ผลไม้ให้ร่างกายของเราได้อีกด้วยค่ะ แค่กินผักแล้วก็ผลไม้ให้ได้วันละ 400 กรัมค่ะ หรือผักสดมื้อละ 2 ทัพพี ส่วนผลไม้ก็มื้อละ 1 และ 2 ส่วนนะคะ ออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยวันละ 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ ทำจิตใจของเราให้สบาย สุขภาพของท่านก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ กินอาหารลดหวานมันเค็ม เติมเต็มด้วยผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ เลือกสมดุลในการกินอาหารกินอย่างรอบคอบ เลือกรสชาติความอร่อยแบบครบรสอย่างชาญฉลาด แล้วสุขภาพที่ดีก็จะอยู่กับเราไปนานๆค่ะ สุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up อยากให้คนไทยสุขภาพดีกันทุกคนเลยนะคะ